นี่คือผักเสี้ยนครับ ไม่ได้มีดีแค่เอาไว้ดองกินอร่อยอย่างเดียวครับ ผักเสี้ยนยังเป็นสมุนไพรด้วยครับ ผักเสี้ยนเป็นผักที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระครับ มีสรรพคุณช่วยต้านมะเร็งทั้งต้นนำมาดองรับประทาน จะช่วยบำรุงเลือดลม บำรุงร่างกายครับ ช่วยขับระดูขาวในสตรี โดยการนำทั้งต้นมาต้มน้ำดื่มครับ แก้พิษแมงป่อง พิษแมลงสัตว์กัดต่อย ก็ให้นำทั้งต้นมาตำให้ละเอียด แล้วใช้พอกครับ แก้อาการปวดเมื่อย นำทั้งต้นมาตำ แล้วใช้พอกในบริเวณที่ปวดเมื่อย ใบใช้แก้งูสวัดและโรคเริม โดยการนำใบมาตำแล้วพอกในบริเวณที่เป็นครับ ใบยังนำมาต้มน้ำดื่ม ใช้แก้อาการปัสสาวะพิการ แก้อาการปวดหู โดยการนำใบมาขยี้แล้วอุดไว้ที่รูหู จะรู้สึกร้อน อาการปวดหูก็จะหายไปครับ รากใช้เป็นยาแก้ไข้ตัวร้อน โดยใช้ราก1กำมือมาต้มน้ำแล้วใช้น้ำดื่มครับ